ภายในเรือนหลังใหญ่พิกุลกำลังสั่งบ่าวจัดวางสำรับกับข้าวตามที่ตนต้องการไม่นานผู้เป็นพ่อเดินขึ้นเรือนมากับหญิงสาวสองคนแขกของพ่อแต่งตัวเหมือนชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปแต่ผิวพรรณหน้าตาสวยโดดเด่น
มามาแม่รำเพยขึ้นมาพอดีเลยพี่กุลจะสำรับพอดีมากินข้าวกันอ๋อแพลนวลด้วยนะ
เจ้าค่ะท่านขุน
พี่กุลมีคนมารับข้าวเพิ่ม2 คน
เชิญทั้งสองนั่งเจ้าค่ะ อีแดงจัดสำรับมาเพิ่มอีก2 ชุด
พี่กุลนี่แม่รำเพยกับลูกสาวชื่อแพลนวลตั้งแต่วันนี้ไปทั้งคู่จะขึ้นมาอยู่บนเรือนร่วมกับเรานะ
อะไรนะท่านพ่อ หมายความว่าเยี่ยงไร
บ้าเหตุใดต้องให้ขยายความพ่อรับแม่รำเพยมาเป็นเมียแพลนวลก็ต้องเป็นน้องของเจ้าสิ
นางคนนี้เป็นใครกัน มีดีอันใด พ่อถึงได้พามาอยู่ด้วย ตั้งแต่แม่เสียไป พ่อไม่เคยพาใครขึ้นมาอยู่บนเรือนเลย แม้น้าอุ่นพ่อยังปลูกเรือนหลังเล็กให้อยู่อีกหลังหนึ่ง
พิกุลตั้งท่าจะโวยวายเมื่อรู้ว่าพ่อพาเมียใหม่ที่เธอยังไม่รู้หัวนอนปลายเท้าเข้ามาอยู่ที่เรือนซ้ำร้ายเป็นแม่ม่ายลูกติดแต่เมื่อพ่อมีสีหน้าจริงจังเธอจึงนิ่งเงียบแสดงแค่ท่าทางกระฟัดกระเฟียดด้วยความไม่พอใจแค่นั้นพิกุลชำเลืองมองรำเพยกับลูกสาวที่กำลังก้มหน้ากินข้าวด้วยกิริยาสำรวมพิกุลกลืนข้าวด้วยอาการฝืดคอกินคำสองคำจึงขอตัวไปพักผ่อน เมื่อขุนเรืองสั่งให้บ่าวนำแพรนวลไปพักห้องข้างๆพิกุลส่วนเขาพารำเพยเข้าไปในห้องนอนของตนรำเพยไม่สบายใจจึงขอร้องให้ขุนเรืองไปปรับความเข้าใจกับลูกสาวก่อนแล้วค่อยมาพักผ่อนท่านขุนก็ทำตามอย่างว่าง่าย
พี่กุลอย่าขัดขวางเรื่องพ่อกับแม่รำเพยเลยนะ
ลูกมิได้ขัดขวาง แต่ท่านพ่อจะนำใครเข้ามาอยู่บนเรือนทำไมไม่บอกข้าบ้าง เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
แม่รำเพยน่ะเป็นลูกสาวของนางละครพ่อรู้จักนางเมื่อครั้งที่พ่อยังไม่ออกเรือนกับแม่ของเจ้าตอนนี้สองแม่ลูกไม่มีที่ไปพ่อจึงชวนมาอยู่ด้วยแค่นั้น
แล้วก็ตามมาอยู่กับผู้ชายง่ายๆแบบเนี้ย มีแม่หญิงดีๆที่ไหนเขาทำกัน
ขุนเรืองเล่าให้พิกุลฟังว่าพ่อของแพรนวลเป็นพ่อค้าในขณะเดินทางค้าขายถูกโจรดักปล้นแล้วถูกแทงตายเมื่อสิ้นผู้นำญาติของผัวต่างรุมรังแกแม่ลำเพยกับลูกครั้นจะพาลูกกลับบ้านพ่อแม่ของตนก็ไม่กล้าเพราะครอบครัวไม่ยินยอมให้คบหากับพ่อค้าจึงได้หนีตามกันมา เมื่ออยู่ไม่สงบสุขแม่กับลูกจึงห่อผ้าออกจากบ้านแล้วใช้ชีวิตร่ายรำหากินไปเรื่อยจนขุนเรืองไปเจอที่ตลาดซึ่งรำเพยคือรักแรกของขุนเรืองที่เขาไม่เคยลืม หลังจากคุยกับพ่อพิกุลรีบไปรายงานน้าอุ่นซึ่งเป็นน้องสาวของแม่ที่ตายไปแล้วหญิงวัยกลางคนขยับเข้ามานั่งไกลและโอบกอดเธอไว้
ใจเย็นๆนะลูก เรามาช่วยกันคิดนะอยู่ข้างแม่พิกุลเสมอนะ
ทำไมต้องพามันขึ้นมาอยู่บนเรือนด้วย น้ำอุ่นก็เป็นเมียคุณพ่อน้าอุ่นก็เป็นเมียคุณพ่อยังไม่ให้ขึ้นมาอยู่บนเรือนเลย
เช่นนั้นน่าจะขึ้นไปกลองมาลัยกับแม่พิกุลบนเรือน แล้วเราจะอยู่กันบนเรือนใหญ่ทั้งวัน
ทำไมเราต้องอยู่บนเรือนทั้งวันเจ้าคะ
อ้าว ก็แม่พิกุลเป็นเจ้าของเรือน จะให้ใครมาอยู่เรือนเราแบบสบายใจได้เยี่ยงไร ในเมื่อแม่พิกุลไม่อยากให้มันอยู่ ก็ต้องทำให้มันอยู่ไม่ได้สิ
อุ่นอาสาเข้ามาเลี้ยงหลานตั้งแต่พี่สาวตายเธอดูแลหลานอย่างดีจนขุนเรืองไว้ใจปล่อยให้เธออบรมเลี้ยงดูพิกุลส่วนตัวเองนั้นทำงานแทบไม่ได้เจอลูกหลังจากวันนั้นพิกุลและอุ่นคลุกอยู่บนเรือนใหญ่กับลงสวนไม่ออกจากบ้านไปไหน ส่วนรำเพยกับแพรนวลใช้เวลาส่วนมากในการทำอาหารจึงอยู่แต่ในครัวทำให้เหมือนต่างคนต่างอยู่แต่มันยังไม่ใช่สิ่งที่พิกุลต้องการเธอจึงดำเนินการแผนขั้นต่อไป พิกุลไม่เคยแสดงกิริยาก้าวร้าวแพรนวลกับรำเพยต่อหน้าขุนเรืองเลยเนื่องด้วยเกรงพ่อของตนแม้ขุนเรืองจะรักบุตรสาวคนนี้แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาเข้มงวดพิกุลจะไม่กล้าขัดคำสั่งคนเป็นพ่อแต่วันไหนขุนเรืองไปราชการพิกุลก็จะมาหาเรื่องแกล้งแพรนวลทั้งพูดถากถางให้เจ็บใจบางครั้งทำให้เจ็บตัวแม้ว่ารำเพยกับลูกสาวจะอยู่ด้วยความเจียมเนื้อเจียมตัวและไม่เคยนิ่งดูดายไม่เคยว่างเว้นจากงานบ้านงานเรือนแต่ไม่เคยดีในสายตาของพิกุลวันนี้ก็เช่นเดียวกันขุนเรืองกับแม่รำเพยไม่อยู่เรือนไปทำธุระต่างเมือง
นางแพรนวลสายขนาดนี้สำรับข้าวข้ายังไม่เสร็จอีกหรือนางแพรนวล
เจ้าค่ะ มาแล้วเจ้าค่ะ
แม่กว่าจะมาได้นี่เอ็งเข้าครัวเยี่ยงไรหน้าตาเนื้อตัวถึงผุดผ่องเช่นนี้ข้าว่าเอ็งคงไม่ได้ตื่นเช้าไปเข้าครัวกระมังน้าอุ่นคิดเหมือนข้าหรือไม่
ใช่ คงนัดเจอผู้ชายกระมัง ไม่ใช่นะเจ้าค่ะ อีฉันอยู่ในครัวจริงๆเจ้าค่ะ
เอ็งไปหาผู้ชายที่ไหนข้าไม่ว่าอะไรดอกรีบหาผัวแล้วย้ายออกไปอยู่ด้วยกันซะไม่ต้องอยู่ให้เกะกะสายตาไหนขอชิมแกงนี่หน่อยสิ อ้าย แกงเผ็ดมากเอ็งก็รู้เนี่ยว่าข้ากินเผ็ดไม่ได้จะแกล้งข้างั้นหรือ
เผ็ดจริงหรือเจ้าคะ อีฉันใส่พริกเม็ดเดียวนะ
เอ็งพูดเยี่ยงนี้กล่าวหาว่าข้าแซงเผ็ดงั้นหรือไง
พิกุลยกถ้วยแกงราดหัวแพรนวลเธอลนลานกระถดถอยหนีพิกุลจึงขว้างถ้วยแกงโดนหัวของเธอแพรนวลร้องโอยด้วยความเจ็บปวดยังไม่พอใจพิกุลหันมาหยิบกระโถนหวังจะขว้างใส่อุ่นลุกขึ้นมาห้ามเพราะกลัวแพรนวลจะมีบาดแผลแล้วเรื่องจะรู้ถึงหูของขุนเรืองจะทำให้แผนการของเธอไม่สำเร็จเธอโบกมือไล่ให้บ่าวพาแพรนวลลงจากเรือนไปอุ่นจึงสั่งบ่าวให้จัดสำรับขึ้นมาใหม่ รำเพยกลับมาตอนเย็นเห็นหัวลูกสาวมีรอยฟกช้ำเธอรู้ได้ทันทีว่าฝีมือใครพอเมื่อไหร่ขุนเรืองไม่อยู่ลูกสาวจะถูกพิกุลรังแกอยู่ร่ำไปแม่ทายาให้ลูกสาวด้วยน้ำตาที่เอ่อดวงตาเพราะสงสารลูก
เจ็บหรือเปล่าแม่แพร แม่น่ะเจ็บมากกว่า ที่ไม่ได้อยู่ปกป้องลูก รู้ว่าเขาชังแล้วเข้าไปหาเขาทำไม
เจ็บนิดหน่อยเจ้าค่ะ พี่พิกุลเรียกลูกก็ต้องเข้าไป ให้บ่าวเข้าไปแทนจะเดือดร้อน เรามาอาศัยเรือนเขาอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
คนดีของแม่ ต่อไปถ้าขุนเรืองจะพาแม่ไปที่ใด แม่จะขอให้ท่านพาแม่แพรไปด้วยนะ แม่จะคอยปกป้องลูกเอง
อย่าให้ขุนเรืองต้องกังวลใจเรื่องในเรือเลย งานราชการท่านก็มากโข แค่นี้ลูกทนได้เจ้าค่ะ แค่ได้อยู่กับท่านแม่ก็พอ
ขุนเรืองมีสหายเป็นถึงเจ้าพระยาเจ้าพระยาท่านมีลูกชายคือหัวหมู่ฤทธิ์เขามักแวะเวียนมาหาพิกุลที่เรือนเป็นประจำในเช้าวันนี้ก็เช่นกันในขณะที่เรือของเขากำลังจะจอดเทียบท่า ชายหนุ่มเห็นแพรนวลกำลังใส่บาตรอยู่ที่ท่าน้ำหญิงสาวกำลังหลับตาพนมมือรับพรจากพระแสงยามเช้ากระทบใบหน้านวลของเธอทำให้เขาอ้าปากค้างตะลึงในความงามของแพรนวล หลังจากพระแจวเรือออกไปแล้วบ่าวจึงนำเรือเข้าจอดเทียบท่าแต่ทว่าหัวหมู่ยังนั่งนิ่งจ้องมองแพรนวลที่กำลังยกมือไหว้เขา
สวัสดีเจ้าค่ะหัวหมู่มาหาพี่พิกุลหรือ จะขึ้นไปรอบนเรือนหรือจะรอที่ศาลาท่าน้ำอีฉันจะให้บ่าวไปเรียนพี่พิกุลเจ้าค่ะ
ว่าไกลนะแม่หญิงรู้จักข้าด้วยหรือ
เจ้าค่ะ อีฉันชื่อแพรนวลเคยเห็นหัวหมู่มาหาพี่พิกุลเจ้าค่ะ
อ๋อแม่แพรนวล ลูกสาวของแม่รำเพยนี่เองได้ปลาดหน้าใกล้ๆก็วันนี้เองงามไม่แพ้ผู้เป็นแม่เลยนะ
แหมชมอีฉันต่อหน้าเยี่ยงนี้ อีฉันจะกล้าพบป่าหน้าท่านอีกหรือเจ้าคะ ว่าแต่จะรอที่ไหนเจ้าคะ จะได้เรียนพี่พิกุล
รอที่ท่าน้ำขอรับ
พี่แจ่มจ๊ะ ไปเรียนพี่พิกุลหน่อยนะจ๊ะ ตามสบายเจ้าค่ะหัวหมู่ อีฉันขอตัวไปทำอาหารเช้าก่อน ลาเจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนแม่หญิง อ้าวไปซะแล้ว
หัวหมู่ฤทธิ์ยืนมองตามร่างอรชรที่เดินห่างไปจนลับสายตา เย็นวันนั้นหัวหมู่มาทานอาหารเย็นที่บ้านขุนเรืองเมื่อสำรับเริ่มยกมาตั้งจนครบขุนเรืองลำเพยและพิกุลต่างเริ่มกินอาหาร แต่หัวหมู่ยังชะเง้อมองบันไดเรือนเหมือนรอใครพิกุลจึงเชิญเขาทานอาหารเมื่ออิ่มแล้วหัวหมู่ขออนุญาตเดินย่อยพิกุลจึงเดินไปด้วยเมื่อเดินผ่านทางที่เชื่อมต่อไปครัวเจอแพรนวลที่กำลังเดินออกมาจากครัวพอดีหัวหมู่รีบเอ่ยทักแพรนวลท่ามกลางสายตาไม่พอใจของพิกุล
แม่แพลนวลอยู่ที่นี่เองหรือไม่เห็นแม่ขึ้นไปรับข้าวบนเรือน
สวัสดีเจ้าค่ะหัวหมู่ พอดีงานในครัวยังไม่แล้วเสร็จเจ้าค่ะ
แพรนวลเขาอาจจะรอรับข้าวกับคนรักเขาก็ได้นะท่านพี่
อ้าวแม่แพลนวลมีคนรักแล้วเหรอ
ยังเจ้าค่ะ คนอย่างอีฉันไม่มีใครสนใจดอก คุณพี่คุณคงเข้าใจผิดเจ้าค่ะ อีฉันขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ
แพรนวลก้มหน้าหลบสายตาคมของหัวหมู่พิกุลแกแอมแล้วถลึงตาใส่แพรนวลหญิงสาวตกใจรีบเอ่ยลาชายหนุ่มและเดินก้มหน้าออกไปจากวงสนทนานั้น หลังจากวันนั้นลูกชายคนเดียวของเจ้าพระยาแวะเวียนมาทานข้าวและเข้าออกเรือนขุนเรืองทุกวันจนเวลาผ่านไปเกือบเดือน แต่แล้วเขาก็หายไปหลายวันพิกุลร้อนใจสอบถามข่าวคราวของหัวหมู่ฤทธิ์จากพ่อ
กระไรนะลูกบอกว่าไม่เจอหัวหมูมา2 อาทิตย์แล้วเมื่อวานเขาก็ยังเอาผลไม้มาให้ที่เรือนเราอยู่เลยนะลูกไม่เจอเขาเลย
ไม่เจอเจ้าค่ะท่านพ่อไม่อยู่เรือนรู้ได้อย่างไรเจ้าค่ะ
ก็พ่อกับแม่แพลนวลน่ะเจอเขาที่ตลาดเขาเล่าให้ฟังว่าต้องย้ายราชการไปอยู่ที่หัวเมืองจึงอาสานำผลไม้มาส่งที่เรือนพ่อคิดว่าหัวหมูจะมาล่ำลาลูกซะอีก
มาตอนไหนไม่มีบ่าวไปบอกลูกเลยสักคนไม่ได้การละลูกต้องเรียกบ่าวทุกคนมาชำระความ
จากเหตุการณ์นี้พิกุลจึงเรียกบ่าวในเรือนทั้งหมดมาไต่ถามจึงได้คำตอบว่าหัวหมู่มาถึงเรือนก็นำบ่าวผู้ชายขนผลไม้เข้าไปในครัวไม่มีใครไปแจ้งพิกุลเพราะหัวหมู่บอกว่าจะขึ้นไปหาแม่พิกุลบนเรือนเองพิกุลหงุดหงิดโมโหแต่ไม่กล้าแสดงกิริยาก้าวร้าวกับคนในเรือนเพราะขุนเรืองอยู่ด้วยเธอจึงเดินหน้างำเข้าห้องนอนโดยมีน้าอุ่นเดินตามไปไม่ห่าง
แม่พิกุลนะ คิดว่าหัวหมูไม่ขึ้นมาหาแม่ ต้องเป็นแผนนางรำเพยกับลูกที่คิดจะแย่งหัวหมูกระมัง
ท่านพี่คงไม่ใฝ่ต่ำไปมองลูกนางรำแทนลูกเจ้าคุณกระมังนะอุ่น
นอนใจได้หรือทุกวันนี้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่แวะเวียนมาที่เรือนเราก็อ้างว่านำของมาฝากท่านขุนน่าสืบความมาแล้วความจริงล้วนอยากเห็นนางแพรนวลทั้งนั้น มันคงเที่ยวหวานเสน่ห์ไปทั่วจนคนเล่าลือกันว่าลูกเลี้ยงท่านขุนเรืองโฉมงามดั่งนางสวรรค์
น้อยนางแพรนวลปล่อยไว้ท่านพี่ต้องปันใจให้มันแน่พี่กุลต้องทำเยี่ยงไรเจ้าคะ
สองแม่ลูกนั่นนับวันผิวพรรณหน้าตางดงามขึ้นนาว่าพวกมันต้องมีวิธีเพิ่มความงามแน่แท้เราต้องส่งคนไปตามสืบเมื่อเราได้วิธีมาแล้วอย่าว่าแต่หัวหมูเลยเจ้าพระยาเราก็คว้ามาได้ไม่ยากเย็น
อุ่นและพิกุลส่งบ่าวที่ไว้ใจให้ไปช่วยงานแพรนวลแบบไม่ให้เธอคลาดสายตาหลายวันผ่านไปบ่าวจึงนำเรื่องผิดปกติที่คนส่วนมากเขาไม่ทำกันมารายงานก็คือ ทุกเช้าแพรนวลจะนำไข่ไปใส่ในหม้อดินวันละฟองเมื่อปิดฝาหม้อเรียบร้อยเธอจะนำหม้อดินนั้นขึ้นไปวางไว้บนขื่อเช่นเดิมแล้วปิดกุญแจห้องนั้นไม่ให้ใครเข้าไป พิกุลกับอุ่นปรึกษากันถึงเรื่องนี้แต่ยังหาข้อสรุปไม่ได้จึงรอโอกาสที่จะคาดคั้นเอาคำตอบจากรำเพยและแพรนวล แล้วก็ถึงวันที่ขุนเรืองต้องไปราชการหลายวันอุ่นกับพิกุลจึงเรียกรำเพยและแพรนวลมาหายังเรือนที่อยู่ติดกับครัว
แม่อุ่นกับแม่พิกุลเรียกอีฉันกับลูกมาที่เรือนนี้มีกิจอันใดหรือเจ้าคะ
ห้องนี้มีกระไรอยู่ทำไมต้องใส่กุญแจไว้ ลูกกุญแจอยู่ที่แม่รำเพยใช่ไหมเปิดประตูสิแม่พิกุลอยากดูข้างใน
หม้อชามเครื่องครัวที่ยังไม่ต้องนำไปใช้เจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดน่าดูหรอกเจ้าค่ะ มีความลับอะไรถึงไม่กล้าเปิดเจ้าสองคนแม่ลูกนำของไม่ดีเข้ามาซ่อนหรือเปล่าท่านพ่อเกลียดของชั้นต่ำนักหรือว่าพวกเองทำของใส่คนในเรือนของเรา เปล่านะเจ้าค่ะ อยากดูดิฉันจะเปิดให้ดูเดี๋ยวนี้
เมื่อพิกุลเริ่มจ้องมองแพรนวลด้วยสายตาเอาเรื่องรำเพยจึงรีบเปิดห้องนั้นเมื่อประตูเปิดบ่าวคนที่รายงานแอบขยิบตาไปบนขื่อที่มีหม้อดินอยู่พิกุลสั่งให้บ่าวอีกคนหยิบหม้อดินลงมาแล้วคาดคั้นเอาคำตอบจากสองแม่ลูกว่าหม้อดินที่มีผ้าขาวสีขุ่นปิดไว้คือหม้ออะไรแพรนวลอ้ำอึ้งไม่ตอบพิกุลจึงดึงแขนลากแพรนวลที่หลบหลังแม่ออกมาเพื่อจะทำร้ายรำเพยจึงยอมบอกว่าหม้อนี้คือที่อยู่ของผีกะที่ตนเลี้ยงไว้เพื่อเพิ่มความสวยตอนกลางคืนผีชนิดนี้จะออกมาเลียหน้าเจ้าของจึงทำให้ใบหน้าผุดผ่องสวยขึ้นและไม่แก่ไม่เฒ่า ในวันนั้นรำเพยขอร้องไม่ให้พิกุลนำเรื่องนี้ไปบอกขุนเรืองแลกกับการบอกที่อยู่ของคนขายผีให้พร้อมทั้งจะพาลูกหนีออกจากเรือนไปเองเพราะถ้าขุนเรืองรู้อาจได้รับโทษเนื่องด้วยขุนเรืองสั่งห้ามคนในเรือนไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับของพวกนี้อุ่นเห็นด้วยพร้อมทั้งกำชับบ่าวทุกคนไม่ให้ขุนเรืองรู้เรื่องนี้เด็ดขาดพิกุลจึงยอมแล้วยื่นคำขาดให้รำเพยกับแพรนวลเก็บข้าวของออกไปก่อนที่ขุนเรืองจะกลับมาเมื่อรำเพยบอกที่อยู่ของคนขายผีไปแต่อุ่นกลับไม่พาพิกุลไปตามที่บอกนั้น
ทำไมน้าอุ่นไม่ไปหาคนขายผีที่แม่รำเพยบอกเจ้าคะ
น้าไม่ไว้ใจนะสิ กลัวผีเขาไม่เก่ง แต่คนที่เราจะไปหาน่ะ เป็นหมออาคมเลยนะ ไม่ใช่คนขายผีธรรมดา ผีของพ่อหมอน่ะต้องดีกว่าแน่นอน
ดีเลย พรุ่งนี้เราไปกันเลยนะจ๊ะ เมื่อพี่กุลสวยขึ้น พี่ฤทธิ์ต้องรีบกลับมาหาพี่กุลแน่
พิกุลยิ้มกว้างด้วยความดีใจรุ่งเช้าอุ่นจึงพาพิกุลและบ่าวที่สนิทออกเดินทางไปซื้อผีมาเลี้ยงเรียบร้อยจึงรีบเดินทางกลับเมื่อมาถึงเรือนก็เป็นเวลามืดแล้วด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางทุกคนจึงแยกย้ายกันไปพักโดยที่ไม่ได้สังเกตอะไรเลย แม่อุ่นตื่นตอนเช้ารีบเข้าไปในครัวเพื่อดูว่ารำเพยกับแพรนวลออกไปจากเรือนหรือยังและต้องผิดหวังเมื่อเห็นสองแม่ลูกกำลังกำกับบ่าวให้ทำกับข้าวอยู่ในครัวเธอโมโหมากครั้นจะแสดงกิริยาเกี้ยวกราดต่อหน้าบ่าวไพรก็ไม่ได้ จึงสั่งให้สองแม่ลูกตามไปที่เรือนของเธอเมื่อรำเพยเดินตามมาที่เรือนอุ่นที่มีท่าทีกระวนกระวายตะคอกถามขึ้นทันที
แพร่นวลล่ะ ทำไมไม่ตามมา
ต้องปรุงแกงหม้อที่ทำอยู่ให้เสร็จก่อนนะเจ้าค่ะ แล้วจะรีบตามมานะเจ้าค่ะ
ทำไม แกกับลูกยังไม่ใส่หัวออกไปจากบ้านนี้ จะให้คุณพี่รู้เรื่องแกเลี้ยงผีหรือไง
กำลังจะไปแล้วเจ้าค่ะ แต่ท่านขุนห้ามไว้นะเจ้าค่ะ
ท่านขุนไหน อย่าโกหกข้านะ คุณพี่เรืองน่ะ อีกตั้ง2 วันถึงคุณพี่จะกลับ
ใช่ข้าเอง ที่ห้ามไม่ให้แม่รำเพยกับลูกออกจากเรือนไป
ขุนเรืองเดินตรงเข้ามาพร้อมกับแพรนวลใช่แล้วแพรนวลมาช้าเพราะไปตามขุนเรืองให้มาช่วยแม่ของตนขุนเรืองกลับเรือนตั้งแต่เมื่อวานเนื่องจากงานราชการเสร็จเร็วกว่ากำหนดเมื่อไม่เห็นพิกุลอยู่ที่เรือนขุนเรืองจึงสอบถามและคาดคั้นคำตอบจากรำเพยและแพรนวลคนเป็นแม่จึงยอมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ขุนเรืองฟังพร้อมสารภาพเรื่องเลี้ยงผีกะซึ่งเป็นผีที่ได้รับเลี้ยงมาก่อนที่จะมาอยู่กับขุนเรือง
คุณพี่ก็เชื่อหรือเจ้าคะอีฉันกับแม่พิกุลน่ะไม่ได้ไปหาซื้อผีเราไปเที่ยวหัวเมืองแค่นั้นสองแม่ลูกนี้มีสายใคร่น้องกับแม่พิกุลเจ้าค่ะ
แม่อุ่นไม่ต้องพูดปดกับข้าแล้วนางอาบ่าวคนสนิทของแม่โดนไว้ข้าจนสารภาพสิ้นทุกเรื่องแล้วล่ะรู้ทั้งรู้ว่าข้าสั่งห้ามเรื่องพวกนี้ยังไม่ทำตามสั่งทั้งยังพาลูกข้าไปทางตามอีกครั้งนี้แม่ต้องถูกลงโทษ
แล้วนางรำเพยกับนางแพรนวลล่ะมันก็เลี้ยงผีที่หนักคือเป็นตัวต้นเหตุเรื่องนี้มันได้รับโทษเยี่ยงไร
ผีของแม่รำเพยเขารับเลี้ยงไว้ก่อนที่จะมาอยู่กับข้าจะให้เลิกเลี้ยงคงต้องใช้เวลาผิดแพ้กับแม่อุ่นที่รู้แต่กลับจงใจทำผิด
มิใช่ดอกคุณพี่ลำเอียงหลงมันส่วนอีฉันทำสิ่งใดก็ผิดไม่เคยดีในสายตาคุณพี่อยู่แล้ว
ขุนเรืองสั่งโบยอุ่นโดยไม่สนใจเสียงขอร้องของเธออุ่นชะเง้อหาพิกุลหวังให้มาช่วยในยามยากเช่นนี้แต่ไร้วี่แววยิ่งทำให้เธอผิดหวังมากขึ้นเพราะพิกุลถูกขุนเรืองขังไว้ในห้องนั่นเองจากการถูกทำโทษในครั้งนี้ทำให้ความน้อยใจที่สั่งสมมานานส่งให้ความรักของเธอกลายเป็นความโกรธและอาฆาตแค้นการแก้แค้นที่พ่อต้องเจ็บปวดเจียนตายคงไม่พ้นทำร้ายลูกสุดที่รักของเขา เช้าวันต่อมาพิกุลนอนจับไข้อยู่ในห้องครั้งแรกขุนเรืองตั้งใจจะพาลูกเอาผีไปคืนแต่ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วไปตามหมอยามาดูอาการลูกสาวแทนหมอให้กินยาต้มแล้วเธอก็หลับไปเพราะผิดไข้ขุนเรืองคอยเฝ้าลูกด้วยความเป็นห่วงโดยมีรำเพยช่วยเช็ดตัวให้ตลอด
พี่กุลตื่นแล้วเหรอเป็นอย่างไรบ้างล่ะเจ็บตรงไหนหรือไม่
หิว กูหิว เดี๋ยวอีฉันจะให้บ่าวยกข้าวต้มมาให้เจ้าค่ะ กูไม่กิน
เช่นนั้นลูกอยากได้สิ่งใดพ่อจะให้แม่รำเพยไปทำให้นะ
อยากกินไก่สด เนื้อสด ได้เจ้าค่ะ อีฉันจะไปทำลาบดิบมาให้นะเจ้าค่ะ
แสงอรุณเริ่มแผ่ความอบอุ่นพิกุลรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวขุนเรืองดีใจเมื่อเห็นพิกุลมีท่าทางเป็นปกติแต่เธอจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ได้เลย ขุนเรืองจึงเล่าถึงความคุ้มคลั่งในคืนที่ผ่านมาให้เธอฟังเขาไม่ลืมเล่าเรื่องอุ่นที่ถูกโบยให้ฟังด้วยพิกุลเป็นห่วงจะไปเยี่ยมแม่อุ่น แต่เมื่อพิกุลก็กินข้าวและกินยาต้มเธอก็นอนหลับด้วยความเหนื่อยอ่อนมารู้สึกตัวและรู้สึกกระชุ่มกระชวยเมื่อแสงอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วพิกุลรีบลงจากเรือนไปหาแม่อุ่นที่เรือนหลังเล็กทันที
แม่อุ่นเป็นอย่างไรบ้าง แผลโดนหวายยังเจ็บอยู่หรือไม่
แม่พิกุลมาได้ยังไงกัน นี่หายจากการป่วยได้เยี่ยงไร
เมื่อคืนพ่อบอกว่าพี่กุลมีอาการเหมือนผีปอบเข้าสิง พี่กุลกลัว พี่กุลกับพ่อจะเอาผีไปคืน
ไม่ได้จะไปเอาคืนมันไม่ได้
<laughs> ทำไมล่ะทำไมข้าจะกลับไปหานายข้าไม่ได้
แก นี่แกไม่ใช่แม่พิกุล แกเป็นใคร
ข้าก็คือผีปอบที่พ่อหมอส่งมากัดกินร่างนางนี่จนเครื่องในมันเละหมดตั้งแต่เมื่อคืนไง ตอนนี้ถึงเวลาของเอ็งแล้ว
อย่านะ แกทำอะไรฉันไม่ได้นะ เพราะฉันเป็นคนให้อัดพ่อหมอ เพื่อส่งแกมากินนางพิกุลฉันเสมือนนายของแกอีกคนนะ
ข้ามีนายแค่คนเดียวพ่อหมอให้จัดการเองด้วยงานถึงจะแล้วเสร็จ
อย่านะ อย่าเข้ามา
เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของอุ่นทำให้บ่าวและคนในเรือต่างวิ่งขึ้นเรือนหลังนั้นเมื่อเข้าไปบนเรือนนอนของอุ่นทุกคนต่างตกใจตะลึงงันกับสิ่งที่ปรากฏต่อหน้า เมื่อเห็นพิกุลนั่งค่อมร่างของอุ่นและลากเครื่องในของแม่เลี้ยงของตนขึ้นมากัดกินเมื่อมีคนส่งเสียงร้องพิกุลจึงถือพวงไส้กระโดดหายไปทางหน้าต่าง ขุนเรืองตะลึงกับภาพนั้นรำเพยเรียกสติเขากลับมาเมื่อพิกุลกระโดดหน้าต่างไปแล้วขุนเรืองรวบรวมบ่าวไพรแล้วจุดคบต่อไฟออกตามหาลูกสาวแต่ไร้วี่แววจึงกลับมาจัดงานศพของอุ่นจนแสงอาทิตย์เริ่มส่องขอบฟ้าขุนเรืองจึงนำบ่าวออกตามลูกสาวอีกครั้ง ช่วงสายวันนั้นก็เจอพิกุลนอนสิ้นลมที่ชายป่าไกลจากเรือนมาโขหลังจากงานศพของพิกุลและอุ่นผ่านไปขุนเรืองตกอยู่ในอาการซึมเศร้าเก็บตัวเงียบอยู่แต่ในบ้าน
ขุนเรืองหลับแล้วหรือเจ้าคะ แม่ถึงมาทำพิธีกับลูกได้
ใช่จ้ะแม่บอกท่านว่าเอาผีไปคืนแล้วท่านสบายใจขึ้นแล้วก็หลับไปเลย
หม้อใบนั้นมันไม่มีผีสางอันใด เป็นเรื่องที่เราปลดขึ้นมา แม่เอาไปไว้ที่ใดหรือเจ้าคะ
แม่ทุบแตกแล้วก็ฝังดินไปแล้วแหละอันนี้อย่ารีรอหยิบกะลาตาเดียวมารีบลงอ่างน้ำกับแม่พระจันทร์กำลังส่องแสงทำพิธีเวลานี้ยิ่งดีนัก
ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดการไว้ เร็วกว่าที่คาดไว้นะเจ้าคะ
ใช่แล้วแหละตอนนี้รอแค่หัวหมูฤทธิ์พาเจ้าพระยามาสู่ขอแพรนวลคนงามของแม่
รำเพยยกยิ้มแววตาของเธอฉายแววเจ้าเล่ห์เธอใช้กะลาตาเดียวตักน้ำในอ่างที่ตนกับลูกสาวนั่งแช่อยู่ท่ามกลางแสงของดวงจันทร์เต็มดวงคนเป็นแม่รดน้ำลงหัวลูกพร้อมสวดท่องคาถาทั้งคู่กำลังทำพิธีสาวหมื่นปีซึ่งเป็นพิธีโบราณประจำตระกูลของเธอที่ส่งต่อลูกหลานมาหลายชั่วอายุคน ส่วนการเลี้ยงผีกะเลียหน้านั้นเป็นเรื่องที่ลำเพยกับแพรนวลสร้างขึ้นเพื่อลวงให้คนที่อยากรู้วิธีสวยวันสวยคืนของพวกเธอ แล้วการลวงครั้งนี้พวกเธอตั้งใจกำจัดอุ่นและพิกุลให้พ้นทางการนำพาตระกูลนางละครให้กลับมาโด่งดังอีกครั้ง หัวหมู่ฤทธิ์เที่ยวมาเยี่ยมขุนเรืองแต่ความจริงเขาอยากเจอแพรนวลเพราะแพรนวลจงใจหว่านเสน่ห์ให้เขาหลงรักตั้งแต่พิกุลยังอยู่เมื่อครั้งนั้นเธอเองที่ยุยงให้เขาเมินเฉยและห่างแม่พิกุลไป
ลมปากชายหาเชื่อได้ไหม อีฉันเป็นแค่ลูกนางรำไหนเลยจะเทียบเท่าลูกท่านขุน
พี่ต้องทำเยี่ยงไร แม่ถึงจะเชื่อว่าดวงใจนี้เป็นของแม่เพียงผู้เดียว
ต้องกระทำให้เห็นท่านต้องหายไปจากแม่พิกุล เมื่อท่านไม่ใยดีนางแล้ว ไม่แคล้วท่านขุนจะให้นางออกเรือนไปกับชายอื่น ถึงเพลานั้น ท่านจะรักกับผู้ใดไม่ผิดอันใดเจ้าค่ะ
แพรนวลชม้อยชม้ายชายตาให้กับชายที่คุยอยู่เบื้องหน้าหลังจากนั้นหัวหมู่ก็หลีกเลี่ยงการเจอกับพิกุลแต่แอบมาเจอหน้าแพรนวลบ้างให้หายคิดถึงหลังจากงานศพ90วันหัวหมู่ฤทธิ์จึงให้คนเป็นพ่อมาทาบทามสู่ขอกับขุนเรืองแพรนวลจึงได้ออกเรือนไปอยู่เรือนเจ้าพระยาซึ่งไม่ผิดไปจากที่รำเพยและแพรนวลคาดการไว้ต่อไปเหลือแค่แพรนวลต้องใช้มารยาหญิงทั้งหมดที่เธอมีเพื่อเข้าสู่เป้าหมายต่อไป มาถึงตอนนี้ทุกอย่างก็เปิดเผยแล้วว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนเป็นแผนของรำเพยและแพรนวลเริ่มตั้งแต่จงใจไปร่ายลำในตลาดที่ขุนเรืองผ่านทุกวันเพื่อจะใช้เขากลับไปแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่เคยทำเหตุเนื่องจากเมื่อครั้งที่ลำเพยไม่ยอมเป็นเมียเล็กเมียน้อยของเจ้าพระยาแต่หนีไปกับพ่อค้าจึงทำให้คณะนางละครของพ่อแม่เธอไม่ได้รับการผลักดันจากคนในราชสำนักทำให้งานน้อยจนแทบไม่มีงานเมื่อรำเพยทราบเรื่องว่าตนคือต้นเหตุจึงหาหนทางนำพาคณะละครให้มีชื่อเสียงขึ้นดังเดิม
ต้องให้แพรนวลได้ออกเรือนกับเจ้าขุนมูลนายจึงจะช่วยคณะของเราได้
เป็นเมียแล้วจะมีปากเสียงอันใดแล้วเจ้าคะ เขาจะสนับสนุนเราหรือเจ้าคะ
เสน่ห์หญิงมีพลังยิ่ง ชายใดตกอยู่ในมนต์เสน่ห์ของหญิงใดแม้แต่ดาวหรือเดือนก็ยังหามาให้นางได้
เสน่ห์งั้นหรือ แม่แพร รสมือเลิศรสเจ้าค่ะ แต่เย็บปักถักร้อยไม่งามนะเจ้าค่ะ
เสน่ห์พวกนั้นฝึกได้ เสน่ห์ที่แท้จริงคือความงามของดวงหน้าและรูปร่างผิวกาย ขยับเข้ามาหาแม่ แม่จะมอบยาผีบอกให้ สูตรสาวหมื่นปีนี้เป็นมรดกจากรุ่นสู่รุ่น เอา้า นี่คือขี้ผึ้งมหาระรวย ที่หุงขึ้นมาจากว่านมหาเสน่ห์ให้นำไปผสมน้ำอาบ และใช้กะลาตาเดียวที่ปลุกเสกแล้วตักอาบพร้อมบริกรรมคาถาบทนี้ที่แม่ให้ไป จะให้ได้ผลดีต้องทำพิธีนี้ท่ามกลางแสงจันทร์ หญิงได้ผ่านพิธีนี้แล้วดวงหน้าและผิวกายจะผุดผ่อง งดงามราวเทพธิดาเสน่ห์นี้และมีพลัง ชี้เป็นชี้ตายชายมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว